ครับอันนี้เป็นชะนีนะครับชะนี20 ปีขึ้น นะครับใบก็ค่อนข้าง ใบก็สวยดีนะครับก็ เล็ก อันนี้ก็ออกเต็มเลยนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยเต็มเลย เล็กพุ่น ชุดเปิดตาดอกสะสมอาหารกึ่งเปิดตาดอกที่ว่าเป็น G และออนทูแคลดูโลแล้วก็เอ็กซีวีเล็กพ่นไปประมาณกี่รอบจำได้ไหมครับ
โอ้ก็หลายอยู่หลายรอบอยู่ครับ
หลายรอบอยู่ใช่ไหมเพราะว่าคราวที่แล้วที่พี่เอามาให้8 ชุดใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ดอก
ดอกเต็มเลยครับ
ออกนี่แต่งแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้แต่งแล้ว
แต่งอันนี้กิ่งนี้แต่งแล้วแล้วข้าง
แต่งแล้วใช่ไหม ข้างบนยัง
แต่งแล้ว
ข้างบนยัง
ครับดูยังไม่แต่งนะครับดู
กำลังจะแต่ง
กำลังจะแต่งไม่ทันใช่ไหม
ครับ
ยังไม่แต่งครับ
อ๋อ
แต่งไปแต่งหมอนก่อน
อันนี้ชะนีอ้าวโอ้โหเต็มเลย นะครับชะนีแต่งไม่ทัน
มาก
แทบทุกกิ่งเลยนะ เยอะเยอะ
ถูกกิ่งเลยแหละพี่
ถือว่าเยอะ ทุกกิ่งเลยแหละ
ทุกกิ่งเลยนะที่ออกมานะ
20 กว่าปี
ถูกกิ่งเลย
โอ้
ครับทุกกิ่ง20 กว่าปีเนาะต้นนี้
เนี่ย
โอ้นี่
ปีที่แล้วได้70 ลูกเองตัวเนี้ย
ปีละ70 ลูกเอง
ลุงแดงจัดให้เลยปีนี้จัดเต็ม
ถามว่าพ่นกี่ครั้งแล้วบอกจำพ่นจำไม่ได้อ่ะ <laughs> เนี่ยเต็มเลย
ไม่ต่ำกว่า4 รอบแล้วฮะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมทั้งสะสมด้วยแล้วก็บำรุงด้วย
สะสม ครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวทางดินเราจะรีบใส่ตัวแคลเซียมนะครับตัว
นู่น ดูช่อนั้นเลยครับมองกิ่งไม่เห็นเลยไม่เห็นแต่ดอก โอ้ออกมาเยอะมาก
แต่งไม่ทัน